大家好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับเหล่าชื่อในรายวิชา汉语课汉语课วิชาภาษาจีนค่ะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ นั่นก็คือ 打招呼打招呼 การทักทายค่ะ ซึ่งวันนี้จะพิเศษตรงที่เราจะทักทายตามช่วงเวลาค่ะ我们来看第一个生词คำศัพท์คำแรกนะคะ你好你好แปลว่าสวัสดีค่ะ大家跟老师读一遍你好你好下一个生词คำศัพท์คำต่อไปนะคะพระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นจากขอบฟ้าค่ะ ช่วงเวลานี้เราจะทักทายกันว่า早上好早上好สวัสดีตอนเช้าตรู่大家跟老师读一遍早上好早上好早上เฉยๆแปลว่าช่วงเวลาในตอนเช้าตรู่ค่ะเด็กๆเราเติมคำว่าหาไว้ท้ายคำค่ะเจ้าช่างเห่าแปลว่าสวัสดีตอนเช้าตรู่นั่นเองค่ะ下一个呢คำต่อไปค่ะ上午好上午好พอสายๆหน่อยนะคะคนจีนเขาก็จะทักทายกันด้วยคำว่า上午好สวัสดีตอนสายนะคะ大家跟老师读一遍上午好上午好非常棒เยี่ยมมากเลยค่ะ上午上午เฉยๆนะคะแปลว่าช่วงเวลาสายๆนะคะนั่นก็คือช่วงเวลาก่อนเที่ยงวันนั่นเองค่ะพระอาทิตย์นะคะเคลื่อนที่จากกลางศีรษะนะคะจงอู่ใช่ไหมคะคล้อยต่ำลงมานะคะคนจีนนะคะจะทักทายกันในช่วงเวลานี้ว่า下午好下午好สวัสดีตอนบ่ายค่ะเด็กๆ下午下午แปลว่าตอนบ่าย大家跟老师读一遍下午好สวัสดีตอนบ่ายส่วนช่วงเวลาค่ะ下午下午นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าทำไมเราชื่อถึงมีรูปภาพขนมและรูปภาพของแก้วน้ำชาอยู่เพราะเนื่องจากว่าคนจีนนะคะในช่วงบ่ายนะคะเขาจะนิยมกิจกรรมจิบชายามบ่ายกันนั่นเองค่ะ 下一个呢คำต่อไปค่ะ晚上好晚上好สวัสดีตอนเย็นค่ะ大家跟老师读一遍晚上好晚上好晚上เฉยๆแปลว่าตอนเย็นค่ะเหมือนเดิมค่ะเติมคำว่าห่าวไปท้ายคำค่ะ晚上好晚上好สวัสดีตอนเย็นนั่นเองค่ะ最后的生词คำศัพท์คำสุดท้ายของวันนี้ค่ะ晚安晚安แปลว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะเด็กๆคำนี้ถ้าเปรียบกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะก็จะใช้คำว่า good night นั่นเองค่ะภาษาจีนค่ะจงเหวิน晚安晚安我们来复习一遍复习一遍มาทบทวนพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ你好你好สวัสดี早上好早上好สวัสดีตอนเช้าตรู่上午好上午好สวัสดีตอนสาย中午好中午好สวัสดีตอนเที่ยง下午好下午好สวัสดีตอนบ่าย晚上好晚上好สวัสดีตอนเย็น晚安晚安ราตรีสวัสดิ์下课了下课了เลิกเรียนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ今天的作业今天的作业การบ้านในวันนี้ให้นักเรียนจดบันทึกคำศัพท์ลงในสมุดและฝึกท่องคำศัพท์นะคะเราชื่อได้รวบรวมคำศัพท์ไว้ให้ในท้ายคลิปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะใจเจียนนะคะลาไปก่อนค่ะเจอกันในครั้งหน้าค่ะ